ครับคันนี้ City 2020 นะครับผมตัว S นะครับ ติดตั้ง กล้องข้างมุมอับสายตา LaneWatch ตัวนี้นะครับ อยู่ใต้กระจกตัวนี้นะครับเป็นตัวเบิกศูนย์เลยครับของแท้นะครับผมที่อยู่ในรุ่นไฮบริดนะครับและติดตั้งจอ Android นะครับจอ Android นะครับก็จะเป็นรุ่นยี่ห้อ Kansas นะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ รุ่น KANSAS KS1109 นะครับ ความละเอียดหน้าจอ 1280x720 ชัดที่สุดในตอนนี้ Android เวอร์ชัน18 core นะครับผม แรม 3 ROM 32 เป็นระบบ 5G นะครับ แล้วก็ใส่ซิมได้จอ 9 นิ้วจอกระจก IPS นะครับผม USB 2 พอร์ตนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็น 3 พอร์ตรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ไมโครโฟนแยกครับ เรามาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวก้าน LaneWatch นะครับที่เราทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ เรามาดูกล้องมองหลังก่อนนะครับ กล้องมองหลังภาพมีความคมชัดมากนะครับเป็นรุ่น นี่เลยนะครับเป็นรุ่น HD มุมมองกว้างเห็นกันชนท้ายนะครับ พอปุ๊บ ทีนี้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องข้างก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ เราปิดนะครับแล้วก็กดนะครับ กด LaneWatch ก็มาปกตินะครับ ทีนี้ปิดประตูนะครับตัวนี้ก็จะมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะครับไว้สำหรับ พูดคุยโทรศัพท์นะครับเป็นไมค์แยกนะครับเสียงก็จะชัดขึ้นนะฮะสัญญาณรบกวนต่างๆก็จะ น้อยลงนะฮะ ถ้าอยู่ติดกับตัวไมค์ตัวนี้สัญญาณรบกวนก็จะมีเยอะกว่านะครับ ต้องเป็นระบบไมค์แยกนะครับสัญญาณรบกวนถึงจะ น้อยมากนะครับเรามาดูนะครับตัวนี้ ตัวนี้มี Apple CarPlay นะครับนี่ครับ Apple CarPlay นะครับฟังจุ๊บฟัง Spotify เล่น Google Map ก็ได้นะครับ พิมพ์จุดหมายอะไรก็ง่ายนะครับ ไปแฟชั่นไอแลนด์นะครับมาขึ้นมาปุ๊บนำทางได้เลยปุ๊บรวดเร็วทันใจกว่า Google Map เยอะเลยครับ เรามาดูต่อไป เราออกก่อน ออกจากหน้านี้มานะครับเราไปดูที่ Google Map นะครับความไวดูนะครับ2วินาทีเท่านั้นนะครับโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับ นะครับไปเรามาดู YouTube นะครับ YouTube ก็ไม่เกิน2วินาทีนะครับโหลดเสร็จเรียบร้อย1 2นะครับเห็นไหมครับความไวไวมากนะครับ เทียบกับสเปคแรม6ได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับผมเลือกเองกับมือครับจากที่โรงงานนะครับ เรามาดูฟังก์ชันแบ่ง2จอนะครับปุ๊บแบ่งเร็วมากนะครับ เห็นไหมครับนี่เริ่มนำทางอันนี้ฟังเพลงได้เลยนะครับไม่มีอืดและไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอโหลดเลยนะครับ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับตัวนี้ก็นำทางได้เลยนะครับตัวนี้ฝั่งนี้เราก็ดูหนังได้เลยนะครับ กดข้ามไปนะครับ เต็มจอ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เต็มจอนะครับ จะแยก ให้เต็ม กลับไปที่จอเต็มนะฮะอย่างนี้ ผมชอบตรงที่ว่า มันไวมากนะครับเนี่ยครับมันไว แบบมันประมวลผลเร็วมากอ่ะ ผมเทียบได้เลยว่าแรม6ในท้องตลาดเนี่ย สูสีกับตัวนี้เลยนะฮะ ดีไม่ดีแรงกว่าแรม6อีกผมว่านะครับ นะภาพคมชัดนะครับ ภาพตัวนี้ความละเอียดที่ 1280x720 นะครับ นี่ ภาพสวยมากนะครับชัดเจนจริงๆนะครับอยากแนะนำให้ใช้นะครับตัวนี้เลยนะครับ KANSAS 1109 นะครับผม